อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ตามมา ตามมาดื่มกาแฟถึงในบ้านเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนจะขายอยู่ที่ปากซอย อ่าเคหะชุมชนศรีสะเกษนะครับ อยู่ข้างๆแมคโครนะครับ ตอนนี้ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วก็มาปรับปรุงมา มาปรับปรุงแล้วก็มาต่อเติมในบ้านเป็นร้านกาแฟเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับ ว่าย้ายมานานหรือยังหรือ ไปยังไงมายังไงชื่อร้านละมุนนะครับ คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวทำบันไดไว้ขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ อ่ะเจ้าของร้านอยู่พอดีครับนี่นะครับโอ้โหทำข้างบนไว้สวยนะครับ คุณผู้ชม อยู่ภายในเคหะชุมชนศรีสะเกษนะครับ ซอยสิบสี่นะครับ ดูร้านนะครับตำตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยเจอเจ้าของร้านพอดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะชื่อร้านอะไรนะครับ ร้านนี่
ร้านละมุนค่ะ
ร้านละมุนและเมนูเด็ดๆของที่นี่มีอะไรบ้างครับเด็ดๆ
เมนูเด็ด มี นมหมีโกโก้เข้มข้นค่ะโกโก้ที่นี่จะเข้มข้นมาก
นมหมูโกโก้เข้มข้นนะครับ อ่าร้านละมุนนะครับ Coffee at Home นะครับนี่ฟรี Wi-Fi ด้วยมี Wi-Fi ฟรีด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเอากาแฟร้อนนะครับ เด็ดๆนะแก้วหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสั่งไว้แล้วคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศทีนี้ ผมขึ้นมาข้างบนนี่เย็นดีมากเลยครับ คุณผู้ชม อือหือแล้วก็ตกแต่งไว้อย่างดีเลย ตรงบริเวณนี้เป็นที่นั่งรับลมนะครับ รับลมชมวิวทุ่งนา ตรงบริเวณนี้ถ้าเป็นฤดูการทำนาก็จะเขียวขจีแล้วก็ สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ ตกแต่งร้านได้ สวยงามดีเก๋ไก๋ดีอีกแบบหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ มีเก้าอี้นั่งแล้วก็มีให้นั่งชิวๆฝั่งนี้ แล้วก็มี อ่ามี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับ คุณผู้ชม ที่ร้านนอกจากกาแฟแล้วมีอะไรขายบ้างครับ
มียำมีอาหารตามสั่ง
โอ้มีตามสั่งด้วย โอ้โห เยี่ยมเลยครับ คุณผู้ชมถ้าใครจะมานะครับ มาที่ เคหะชุมชนศรีสะเกษซอยสิบสี่ใช่ไหมครับ ใช่ซอยสิบสี่ไหม
ซอยสิบสี่ซ้ายมือสุดซอย
อ่าซอยสิบสี่ซ้ายมือสุดซอยนู่นแหละครับ คุณผู้ชมปากซอยสิบสี่
หลอดเล็กค่ะ
อ่าพอเข้ามาแล้วก็จะมาสุดซอยตรงนี้เป็นบ้านร้านกาแฟพอดีนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมสั่งกาแฟร้อนมาแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมกันครับ คุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกัน